แนวระบายแผนภาพ พี่ขอเขียนอย่างนี้นะ แนวระบายแผนภาพเฮ้ยแนวระบายแผนภาพ อย่างนี้นะอย่างนี้นะพี่เรียกว่าแนวระบายแผนภาพ ถ้าเป็นเจ้าแนวระบายแผนภาพอะ วิธีการที่แก้ได้ทุกข้อแน่ๆอาจจะช้าจะเร็วก็ ต่างกันนะแต่พี่มองว่าวิธีนี้แก้ได้ทุกข้อแน่คือการใส่เบอร์ซึ่งถ้ามันเป็นลักษณะ3วงอะมันจะมีทั้งหมด8เบอร์8เบอร์งั้นพี่ใส่เบอร์เลยนะ มันก็จะมีเบอร์1มันก็จะมีเบอร์2อย่างเงี้ยเนี่ยใส่เบอร์เรียงแบบแล้วก็เบอร์3แล้วก็เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7โซนข้างนอกคือเบอร์8อ่ะคนน้องใส่เบอร์ตามพี่ แสดงว่าที่โจทย์เนี่ยแน่ๆเลยนะถ้าที่ choice แม่งตรงพอดีอ่ะมันจะต้องระบายเบอร์2เบอร์3แล้วก็เบอร์5เพราะไอโจทย์แม่งระบายน้ำเงินอย่างนี้อ๋อเนาะ แสดงว่าได้ที่ choice แม่งตรงพอดีอ่ะเขาจะต้องระบายเบอร์2เบอร์3แล้วก็เบอร์5ทันนะงั้นพี่มาวาด คร่าวๆ3วงของเรา คร่าวๆ3วงของเราก็จะมี A B C ลักษณะนี้ขออนุญาตวาดเก็บไว้นะ โอเค อันนี้มี A อันนี้มี B อันนี้มี C ซึ่งมันก็จะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8ลักษณะนี้ ถ้าใครไม่ได้เซียนแผนภาพหรือไม่ได้มองว่ามันลบกันมัน union intersect ใช้ใส่เบอร์แบบพี่แก้ได้ทุกข้อการลันทงฟันตีแก้ได้ทุกข้อ เขาถามส่วนที่แลเงา งั้นพี่ไล่จากข้อ1นะน้องดูตามพี่นะ ข้อ1เขาบอกว่ามันเอา B B boy คือทั้งวงเนี่ยนี่คือ B นะ B คือทั้งวงนะถ้าน้องดูตามพี่ B คือ2 3 5 6พี่ไล่อย่างงี้นะ B แม่งคือ2 3 5 6 intersect เนี่ยมันคือการซ้ำ จริงไม่จริง มันเอาไปซ้ำกับ A น้องดู A ลบ C ดูตามพี่นะ คำว่า A ลบ C เนี่ยพี่โบ๊ะเดียวออกเลยมันเอาวง A เป็นคนตั้ง แล้วก็เอา C ดึงออกเนี่ยอี C ดึงออกก็จะเหลือ1กับ2แสดงว่า A ลบ C มันได้1กับ2เพราะฉะนั้นเบอร์ที่ซ้ำเบอร์2แค่เบอร์เดียว ตอบเบอร์2แต่ที่โจทย์แม่งตอบ2 3 5แสดงว่าที่โจทย์แสดงว่า choice 1ทำไมนะผิดเอางี้ถ้าใครรู้เรื่องขอเลข7หน่อยพิมพ์เลข7ให้พี่หน่อยอันนี้ผิดอันนี้ผิด อันนี้ผิดนะ เพราะว่าถ้าถูกต้องตอบอะไรนะ2 3 5ขอ ความเร็วประมาณนี้ได้ไหม ขอความเร็วประมาณนี้ได้ไหมจะได้ทันกันหมด จริงๆถ้าใครพอมองแบบแผนภาพเวลาแบบตรงนั้นซ้ำกันไม่ได้ใส่เบอร์พี่ก็ได้นะก็ได้นะอันนี้เหมือนพี่มาแชร์แค่หนึ่งเป็นหนึ่งวิธีว่าเฮ้ยถ้าเป็นพี่เจอนะพี่ชอบทำแบบนี้เป็นการใส่เบอร์แล้วแม่งแก้ได้หมดจริงๆงั้นไปนะอ่ะข้อ2เฮ้ยพี่ว่าข้อ2อะ ยังไงแม่งก็ตั้งต้นด้วย b จริงไม่จริง b ก็คือ2 3 5 6เหมือนเดิมเป๊ะนี่คือ b เห็นไหม แล้วเขาเอามี intersect ทีนี้มันเอาไปซ้ำกับ c ลบ a แสดงว่าไอ้เจ้า c ลบ a อ่ะเขาจะต้องเอา c ตั้งดูตามพี่นะอีนี้คือวง c ตั้งนะ a ที่ซ้ำดึงออกเนี่ย a ที่ซ้ำดึงออกแสดงว่าเหลือแค่6กับ7เพราะฉะนั้น c ลบ a คือ6กับ7เห็นเบอร์ที่ซ้ำป่ะเบอร์6อันนี้ตอบเบอร์6ก็ผิดอยู่ดีเพราะที่ถูกต้องตอบ2 3 5แล้วน้องก็ไล่ทำแบบเนี้ยโดโดโดไปเรื่อยอ่ะคำถามแล้วนะใคร ข้อนี้ตอบ choice ไหน ข้อนี้ตอบ choice ไหนแล้วน้องก็ไล่แทนไปเรื่อยเนี่ยข้อนี้ใครได้คำตอบชัวร์ๆแล้วว่าตอบ choice ไหนอ่ะพิมพ์มาเลยเด้อ มันชัดเนาะแป๊บนึงนะมันชัดอยู่เนาะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ โอเคมันชัดอยู่เนาะ อ๋อมีน้องพิมพ์มาแล้ว choice ที่5 choice ที่5งั้น ทุก choice อะมันจะคิด concept ประมาณนี้หมดนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตข้ามไป choice 5เลยได้ปะก็คือตามเพื่อนแล้วก็3กับ4ขออนุญาตให้เราไปฝึกเองนะโอเค อ่ะ เพื่อนบอก choice ที่5 choice ที่5เขาเอา b ตั้งซึ่ง b เป็น2 3 5 6ลบ c ลบ a c ลบ a มันเหมือนกับ choice 2ซึ่ง c ลบ a คือ6กับ7ทันไหม ทีนี้ถ้ามันเอา b ลบกับ c ลบ a การลบเนี่ยมันหมายความว่ามันเอาซ้ายตั้ง แล้วขวาที่ซ้ำอะไปดึงออกแสดงว่าซ้ายต้องตั้งต้นด้วย2 3 5 6ใครซ้ำ6ซ้ำแสดงว่า6โดน1ออก7ไม่ซ้ำตัวที่ซ้ำโดน1ออกเพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่2 3 5มันจะตรงกับ ที่โจทย์พอดีเพราะว่าที่โจทย์มันเป็น2 3 5แสดงว่าตอบข้อ5นั่นเองรู้เรื่องไหมถ้ารู้เรื่องพิมพ์6ให้หน่อย